บทที่สิบรับตนสูตรยานิทาพุตานิสมาคตานิภุมานิวายานิวาอันตลริเขสัพเพวพุตสุมาาภวันตุอาโทปิสักกะจสุนันตุาสิตังตัสสมาหิพูตานิสามีฐาสัพเทมิตังกะโลถามานุสยาปชาญาทิวาจาะรัตโตจะหะดันติยพลริงตัสสมาหินิลักขาถาอัปปมาตายังกินจิวิตังอิทะวาุรางวาสาเกสุวา ยังรัตนังปณิตังนะโนสะมังอัติตถาคเตนะอิทัมปิพุทธิรัตนังปณิตังเอเตนะสะเจนะสวัจิหโฏตุค่ะยังวิราคังอมตังปณิตังยะทัชคาสัตยมุนีสะมาหิโตนะเตนะธรรมีนะมะสมาทิกินจิอิทัมปิธรรมีรัตนังปณิตังเอเตนะสะเจนะสวัจิหโฏตุยังพุทธเสยโถปะริวณะยิสุจิงสมาธิมานันตะลิกัญญะมานากัญญะมาหุสมาธินาเตนะ สะโมนะวิชติอิทัมปีติทำให้รัตนังปณิตังเอเตนะสจเจนะสวัตติโหตุเยปุคลาอาทัสตังปัสสะถาจตาริเอตานิยุคานิหุติเตทะคิเนยญาสุขัสสะสาวกาเอเตสุนินทานิมหาพลานิอิทัมปิสังเครัตังปณิตังเอเตนะสจเจนะสวัตติโหตุเยสุปยุตตามนัสสาทันเฮนะนิกามิโนโคตมะสาสะนามิ เตปฏิปตาอะมาตังวิไคหะราธามุธานิพุติงุญชมานาอิธามปีสังเคตรัตนังปณิตังเอเตนะสัจเจนะสวัตติหุโตยะสินท่าขีโลปะทวิงสีโตสิยาจะตุลพิวาเตปิอะสัมปะกัมปิโยตะถูปะมังสับปุริสังวะธามิเยอริยสัจานิวะอาเวจะปัสติอิธามปีสังเคตรัตนังปณิตังเอเตนะสัจเจนะสวัตติหุโตเยอริยสัจานิวิภาวายันติคัมภีระปัญเยนะสุเทสิ ตานิกินญาปิเตหนติภูสักปามาตาณเตภวังอัฏฐะมะนาทิเอนติอปิสังเครสัตนงปนิตาเอเตนะสจเจนสะสวัติหตุสหาวัสสทัสนะสัมปทายะตยสุธรรมาชะหิตาพระวันติสกาย,ยทิฐิวิจิกิจจิตันจะศิรพระตังวาปิยาท,ทัติกิจิจะตูหะปายหิจะวิปปมุตโต ชะจาพิธานานิอภพ,พโภกาตุงอิธัมปิสังเคระตะนังปนิตังเอเตนะสัจเจนะสวัติโหตุกินยาปิสโสกัมมังกโลติปาปกังกาเยนะวาจายุทธเจตาสาวาอภพ,พโภโตสตัสสะปฏิชะทายะอภพพาตาติถาปะทัสสะมุตตาอิธัมปิสังเคระตะนังปนิตังเอเตนะสัจเจนะสวัติโหตุ วานาปกุมเพยยะถาผุดสิตะเคคิมหานมา,ามาเศปปธรรมะสมิงคิมเหตตาถูปมังธรรมะวาราังอเทสยินิพานะคามิงป่าลมมังหิตายันอิธรรมปีผู้เทรัตนันปนิตาเอเตนะสะเจนะสวัสดิโหตุวะโลกวลันยุเวลาโทเวลาฮา,าโลอนุตตะโลธรรมะวรังอเทสยิอิธรรมปีผู้เทรัตนันปนิตาเอเตนะสะเจนะสวัสดิโหตุขีนัมปุระปุรานังปุระปุรนารรนางันะางณนะวงังนณะทิสัมผัสวัง วิระตจิตตายติเกภาวัสมิงเตขีนะพีชาอวิรุณหิชันานิพันติทีรายยถาัมปทิโป อีทมปีสังเขรัตวนางปณิตาเอเตนะสัจเจนะสวัสดิโหตุยานีทัภูตานิสมาคขตานิปุมานิวายานียานีวะอันตาริเขตตถาคตังเทวมนุสสะปุจิตังโคตังนามาสามะสวัสดิโหตุยานีทัภูตานิสมาคขตานิปุมานิวายานีวะอันตาริเขตตถาคตังเทวมนุสสะปุจิตังธังมังนามาสามะสวัสดิโหตุยานีทัภูตานิสมาคขตานิปุมานิวายานีวะอันตาริเขตตถาคตังเทวมนุสสะปุจิตังสังฆังนามาสามะสวัสดิโหตุหมวดที่สิบเอ็ดอาตาเนนาติยปริต สัพพะโลคะวินิมุตโตสัพพะสันตาปวัาชิตโตสัพพาเวรามาติกันโตนิพุตโตจตุวังวาภาวะสพิติโยวิราชันตุสัพพะโลโควินสัสตุมาเตภวตัตวันตรายโยสุขีทีคายุโกภาวะอภิวาฒนาสีลิสันิจังวุทาปจายโนจาตาโรโอธรรมาวัฒนติอายุวนันโนสุขังพลังบทที่12อาทิตตปริยายสูตร เอวามีสุตังเอกังสมัย,ยังพระควารค่ะยายังวิหารอติขยาสีสีสัตยิงพิคุสหัสสีนะตะละัลลโผพระควาพิคูอามันเตศ สัพพังพิฆเวอทิตังกินจะพิฆเวสัพพังอทิตังจะขุงพิฆเวอทิตังรูปาอทิตาจะขุวิญญาณังอทิตังจะขุสัมผัสโสอทิโตยมปีทางจะขุสัมผัสสัพปเจยาวปัจจติเวทายุตังสุขังวาทุขังวะทุขามัสุขังวาตัมปีออทิตังเกนะอทิตังอทิตังราคะขินาโทสกินาโมหะขินาอทิตังชาติยาฉลามะละเนนะโสเกหิปริเทเวหิทุเขหิโทมนัสเสหิอุปายาเสหิอทิตันติวัฏามิโสตังอทิตัง สัทธาอธิตาโสตวิญญาณังอธิตตาโสตสัมผัสโสอธิโตยปิทัโสตสัมผัสัปจยาอุปัชติเวทายตันสุขังวาทุขังวาทุขมาสุขังวาตัมปีอธิตังกนะอธิตังอธิตังราคะกีนะโทสะกินโมโหหกินาอธิตังชาติยาชรามะระนีนะโสเกหิปริเทเวหิทุเกหิโทมนะเสหิอุปยาเสหิอธิตันติวะทามิคานังอธิตังคันธาอธิตาคานวิญญาณังอธิตังคานะสัมผัสโสอธิโตยปิทังคานะสัปยยาาุตเวงข อาทิตังเกนะอาทิตังอาทิตังอลาหะคินาโทสักคินาโทหะคินาอาทิตตังชาติยาชรา,ามะรันนินะโสเกหิปริเทเวหิทุเกหิโทมนัสิงหิอุปยาสิหิอาทิตันติวะธามิ ชีวะหาอาทิตาละสาอาทิตาชีวะหาวิญญาณังอาทิตตังชีวะหาสัมผัสโซอาทิโตยมปิทังชีวะหาสัมผัสสปัจจยาอุปัชติวิทายตังสุขังวาทุขังวาอัทุขามัสุขังวาตัมปีอาทิตตังกีนะอาทิตตังอาทิตตังลาคขีนะโทสาขีนะโมหะขีนะอาทิตตังชาติยาฉลามะลานีนะโสเกหิผลิเทวีหิทุเขหิทุมนาสิงหิอุปยาสิงหิอทิตตันติวัฏามิกายโยอาทิโตโพธภาอาทิตากายะวิญญาณังอาทิตตังกายะสัมผัสโซอาทิโตยมปิทายยะสสสัััมผปจจา ปัจฉิติเวทายตังสุขังวาทุขังวาอะทุขัมัสุขังวาตัมปีอะทิตังเกนะอะทิตังอะทิตังราคะคินาโทสักคินาโมหคินาอะทิตังชาติยาฉลามะระเนนัสเกหิบริเทเวหิทุเขหิทมนะเสหิอุปยาเสหิอะทิตันติวัฏามิมโนอะทิตโตธรรมาอะทิตามโนวิญญาณังอะทิตังมโนสัมผัสุอะทิตโตยัมปิทังมโนสัมผัสปัจยาปัจฉิติเวทายตังสุขังวาทุขังวาอะทุขัมัสุขังวาตัมปีอะทิตังเกนะอะทิตังอะทิตังราคะคินาโทสักคินาโมหคินาอะทิตังชาาามลนนีสเเเกหิิปรทว อุปายาสิหิอาทิตันติอัามิเอวังปสัสสังพิคเวสุตวาอริยาสาวโกจักขุสมิปินิพินตติลุเบสุปินิพินตติจักขุวิญญาเนปินิพินตติจักขุสมัมผัสเสปินิพินตติยามีทางจักขุสมัมผัสสัพจญาอุปัชติเวทายตังสุขังวาทุขังวาอะทุขมะสุขังวาตัสมิงปินิพินตติ โสตสมมิงปีนิพินตติสเทเสสปีนิพินตติโสตวิญญาณีปีนิพินตติโสตสัมภสิปีนิพินตติยามปีทางโสตสัมผัสปัจยาอุปัชติเวทายตังสุขังวาทุขังวาทุขามาสุขังวะตัสมิงปีนิพินตติคานัสมิงปีนิพินติคานเทเสสปีนิพินตติคานวิญญาณีปีนิพินตติคานัสัมผภสิปีนิพินตติยามปีทางคานัสัมผัสปัจยาอุปัชติเวทายตังสุขังวาทุขังวะอาทุขามาสุขังวะตัสมิงปิิินนีพต กาเซปีนิพินตติชีวะหาวิญญาณเอนปีนิพินตติชีวะหาสัมผัสเซปีนิพินตติยมปีธาชีวะหาสัมผัสสัพจยาอุปัชติเวทายตังสุขังวาทุขังวาอาทุขังมาสุขังวาตัสมีปินิพินตติกายสมีปิปีนิพินตติโพธาเพสุปีนิพินตติกายสัมผัส กายวิญญาณีป mm ีน hmm. ิพินตติกายสัมผ <note> ัสเสปีนิพินตติยมปิทางกายสัมผัสสัพจญาอุปัชติเวทายตังสุขังวาทุขังวาอทุขามาสุขังวาตัสมิงปีนิพินตติมานาสมิงปีนิพินติธรรมมิงสุปีนิพินติมโนวิญญาณีปีนิพินติมโนสัมผัสเศปีนิพินติยมปิทางมโนสัมผัสสัพจยาอุปัชติเวทายตังสุขังวาทุขังวาอทุขามาสุขังวาตัสมิงปีนิพินตตินิพินทางวิรัชติ วิลาฮาวิมุตติวิมุตตะสมิงวิมุตตมิติญาโหติคีนาชาติบุสิตังพมะจริยังกัตังกะลานียังนาปะลังอิทตายาติปชาณติติถ้าโมโฌพะควะอัตตะมะนาเตภิขุพะควะโตภาสิตังอภินันทุอิมัสมิจัตตนาวยากาละนาชมิงพัญามณีกัสสะภิขุสหัสสะอนุปาทายะอาสะเวหิจิตตานิวิมุตติงสุติ บทที่13อนัตตลักขณสุดตังเอวัมเมสุตังเอกังสมยังภะคะวาพาลานสียังวิหารติอิสิปตนีมิคาเทยตาละโขภะคะวาปัญจวัคคียะพิภูอามันมาเตสิลูปังพิฆเวอัตนาตาลูปังจะยิทังพิฆเวอัตตาอาภวิสัณายิทังลูปังอาภาทายะสังวเตยยะระเพทาจะลูปเอเอวัมเมลูปังโหตุเอวัมเมลูปังมาโหสิติยตยัสสมาจัโคพิฆเว รูปังอนัตตาตสมารูปังอาภัทไยะสังวัตตินจะจารพัติรูเปเอวังเมรูปังโหตุเอวังเมรูปังมาโหสิติเวทนาอนัตตาเวทนาจาริทังพิกเวอตาภวิสาันายิยทังเ,เวทนาอาภัทไยะสังวัตเตยารพเฐถัจเวทจะเวทนา ยเอวังม uh ีวทนาโหตุเอวังมีวทนามาอะโหสิต um ิยาสมาจะกโ่พิควเวทนานตตาจสมาวทนาอภาทายะสังวัตตินาจาระภติวทนายะเอวังมีวทนาโหตุเอวังมีวทนามาอะโหสิติสัญญานตาสัญญาจะหีทางพิขเวอัตาอภะวิสานะยีทางสัญญาอภาทายะสังวัตเตยะละเพธาจะสัญญายะเอวังมีวสัญญา โหตเอวังมีสัญญามาอะโหสีติยสมาจะโคพิคเวสัญญาอนัตตาแตสมาสัญญาอาภาทายะสังวัตตตินะจจะลพัติสัญญายะเอวังมีสัญญาโหตูเอวังมีสัญญามาอะโหสีติสังขาราอนัตตาสังขาราจาริทางพิคเวอตาภวิสังสูนายทังสังขาราอาภาทายะสังวัตเตยุงลเพธจะสังขารีโซเอวังมีสังขารามโหตูเอวังมีสังขารามาอะ เหตุสนติยสมาจะโขพิคเวสังขาราอนัตตาตัสมาสังขาราอาภาทายะสังวัตติณะจะลาภติสังขาริสุเอวังมีสังขาราหูตูเอวังมีสังขารามาอะเหตุสนติวิญญาณังอนัตตาวิญญาณังจะเหิุทางพิคเวอัตตา อาภะวิสะนัยิทางวิญญาณังอาภาทายะสังวตเตยะละเพศจะวิญญาณีเอวังมีวิญญาณังโหตุเอวังมีวิญญาณังมาังหูสิติยะสมาจะหูพิภเบตาตาวิญญาณังอนัตตาตสมาวิญญาณังอภารทายะสังวตตินาจาะรัปติวิญญาณีเอวังมี วิญญาณังโหตุเอวังเมวิญญาณังมาโหสิติตังกินมัญญาทัพิคเวรุปังนิจังวานิจังวาติอนิจังพันเตยัมปนานิจังทุขังวาตังสุขังวติทุกขังพันเตยัมปนานิจังทุกขังวิปะลิณามะธรรมกาลังนุตังสมานุปัสิตุอสังมะมะเอสสหะมัสมีเอสสมีอัตติโนหิตังพันเตตังกินมัญญาทัพิคเว เวทนานิจาวาอนิจาวาติอนิจาพันเตยัมปนานิจังทุขังวาตังสุขังวาติทุกขังพันเตยัมปนานิจังทุกขังวิปรินามะธรรมังกะลังนุตังสมานุปัสสิตุงเอตังมามะเอโสหะมัสมีนะเอโสเมอัตติโนเหตังพันเตตังกินมัญยัตถิพิเวสัญญานิจาวะอนิจาวาติอนิจาพันเตยัมปานิจังทุกขังวาตังสุขังวาติทุกขังพันเตยัมปานิจังทุกขังวิปรินามะธรรมังกะลังนุตังสมานุปัสสิตุงเอตังมามะ เอโสหะมัสม oh at no mm ิเอโสเมอัตตาติโนเหตังพันเตตังกินมัญญะทัพิคเวสังคารานิจาวา,นา,วาอนิจาวาติอนิจาพันเตยัมปานานิจังทุกขังวาตังสุขังวาติทุกขังพันเตยัมปานานิจังทุกขงังวิปะลินามะธรรมากาลังนุตังสมานุปัสสิตตงเอตังมะมะเอโสหะมัสมิเอโสเมอัตตาติโนเหตังพันเต ตังกินมัญญาถะพิคเววิญญาณังนิจังวาอนิจังวาติอนิจังพันเตยัมปานานิจังทุกขังวาตังสุขวาติทุกขังพันเตยัมปานานิจังทุกขังวิปารินามะธรรมกาลังนุตังสมานุปัสสิตุงเอตังมามาเอสโฮามัสเมีเอสโอมีอัตตติโนเหตังพันเต ตัสมาติหาพิฆเวยังกิจจิลูปังอติตนาคตัปัจจุปนังอัชตังวาปหิทาวาโอลาลิกาวังโอลาลิกังวาสุกุมังวาหินังวาปณีตังวาจันทุเรสันติเกวาสัพพังสุลูปังนิตังมะมะนโสหะมัสมิดนัมิโสอัตติเอวามิตังยะถาปุตังสัมมปัญญายะทัตทับพัง ยาการจิเวทนาติตนาคตประจุปนาชัดตังวาพหิตาวาโอฬลิกาวาสุกุมังวาหินาวาปนิตาวายาทุเลสันติเกวาสภาเวทนานิตังมามะนิโสหามัสมีนามิโสอัตติอวามิตังยะถาบุตังสมปัญญายาทัพังยาการจิสัญญาติตนาคตประจุปนาชัดตังวาพันหิตาวาโอฬลิกาวาสุกุมังวาหินาวาปนิตาวายาทุเลสันติเกวาสภา สัญญาณนิตังม,มามะเนโสหมามัสมินะมีโสอัตติเอวามิตังยะถาภูตังสมปัญญายะทัถพังเยเกเจิสังขาราอติตนาณัคตะปจจุปะนางัชตังวะภิหิทาวาโอาลิกาวาสุกุมาวายินาวาปนิตาวาเยทุเลสันติเก е วยาสัพเพสังขารานิตังม,มามะเนโสหมามัสมินะมีโสอัตติเอวามิตังยะถาภูตังสมปัญญายะทัถพัง ยังกิจิวิญญาณังอติตนะคตปจุปนังอชตังวาปะหิทาวาโอลาลิกาวาสุกุมังวาหินาวาปณิตังวายันทุเลสันติเกวาสัพพังวิญญาณังเนตังมามะเนโสหามัสมีนามิโสอัตติเอวามิทังยถาพุตังสัมัปัญญายาทัทพังเอวังปัสสังพิคเวสุตตวาอริยสาวโกโรปัสมีปินิพินตติเวทนายปินิพินตติสัญญายปินิพินตติสังขารลสุปินิพินตติวิญญาณัสสมิงปินิพินตติยมนิพินทางวิราชติวิลาคาวิมุตติวิมุตตสัมิงวิม ขีนาชาติปุสิตังพัมมะจะลิยงางกะตังกะระนียังนาปะลังอิทหัตายติปะชาณาติติอิทัมโวจะภะควาอัตตมะนาปัญจาวัคคียาพิโคภะควาโตภาสิตังอภินันทุงอิมัสมิจัปนาเวยาก,กะระนัสมิงพญามณีปัญจาวัคคียนานังพิคูนังอนุปาทายะอาสะเวหิจิตตานิวิมุตจิงสุติ